น็อตเองไม่รอไกลไกล กันวัน ไป ลังกลับไป ง่ายง่ายเพื่อวันนี้ ยังมีความหวัง ยังตุ้มเทพลังที่มีสู้รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัลส่งชีวิต แต่ อะไรวะ ไอ้เหี้ย อะไรของเขาวะ อะไรของเขาวะ แม่งยืนกลางถนนอย่างงี้ก็ได้เหรอ ไม่โดนเหมือนกันวะ
ใจหายเลย
เออผมมามองไม่ทันเห็นเลย
มาแรง
มาแดงด้วยโอ้ดีอืม
ใจสั่น
โอ้อะไรวะ
ทีนึงโอ้โหคนบ้าหรืออะไรไม่รู้พี่
บ้าหรือก็มาเดินโบกอะไรวะ
โอ้โหเล่นใจหายแวบเลย
เออผมดีนะ
คันหน้าเราอีกอะ
ดีนะผมเอ็น
เพิ่งล้มมาเองจะเอาอีกแล้ว
เห็นทันโอ้ไม่งั้นโดนแน่ๆเลยแล้วยืนกลาง
ใช่ครับแล้วไฟมันมืดพอดีหน้าโมโหมากเลย
อืม อืมแล้วอยู่เฉยๆเราก็ไม่น่าเลยดีนะผมเห็นทันไม่นั้น
เห็นพี่โยกไงผมไปชะลอ
แล้วผมมาเร็วด้วย ใช่
ถ้าพี่ไม่สะบัดผมก็ตรงยาวอย่างนั้นอ่ะ
เออ เซ็งเลยไม่งั้นโดนอีกแล้วตัวเรานะอย่างเงี้ย
รถใหญ่มาแรงมองไม่เห็นนะ ใช่ครับรถผิดชนคนนะ
เออ
เจ็บด้วยดิเรามอไซค์อ่ะ ถ้ารถใหญ่ไม่กลัวเราชนแม่งเลยนะ
แม่งเอ้ยอะไรวะ แล้วเหมือนก็มายืนดักรถยนต์หรืออะไรก็ไม่รู้
มันอันตรายนะต้องมีไฟมีอะไรหน่อย
โอ้โห
ใจหายใจ
ดีนะผมเห็นเงาทันแล้ว
ผมไม่เห็นเลยผมเห็นใกล้ๆแล้วพี่ผมสะบัดออก
เออแม่งเอ้ย
ผมเห็นพี่สะบัดไงผมเลยสะบัดตาม ทีแรกผมคิดว่าหลุมเอาไงมาคน
อืม
น่ากลัว
ใจหายเลยเมื่อกี้โอ้โห
คันหลังใจเสียมาเล่าหมดแล้วพี่
เออ โอ้ย กำลังจะ เร่งเครื่องขึ้นไปอีกเลย
กำลังไหลเรื่อยๆไม่รู้คันที่กี้โดนแบบหน้าเราอยู่หรือเปล่า
เออ ดีนะมีกล้องนะแต่ว่า
ใช่ขับรถดีครับพี่
โอเคขอบคุณมาก โอ้ยทุกคนเสียวแวบเลย โอ้ย โอ้อย่างนี้เราผิดเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็มายืนกลางถนนน่ะแล้วโหแล้วยืนในที่มืดด้วยอ่ะโอ้ย โอ้ยตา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 ยแบบนี้เจอแบบนี้เราก็ไม่ไหวนะมอไซค์ โอ้ยหนักเลยเสียวแวบเลยใจลงตะตุ่มเลยเมื่อกี้ เออ ดีนะผมเห็นทัน เห็นทันเบี่ยงทันโอ้โห โอ้ย ใจหายแวบเลย โอเคไปกลับบ้านกันต่อไม่มีอะไร ดีที่เราเห็นทันเบรกทัน ไม่งั้นเต็มๆเลยยืนกลางถนนเลยโอ้โห เสียวแวบเลย เจอแบบนี้ก็ไม่ไหว มอเตอร์ไซค์ผิดเต็มๆเลยอย่างนี้ สีตาตาเลย เสียวแวบเลยใจหายไปแล้ว โอเคไม่มีอะไรแล้ว ขับขี่ปลอดภัยทุกคน